ดีค่ะน้องมาจากที่มันชัยวัวชนแดนใต้นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคทุ่งโพธิ์สเตเดียมเทียทำการชนในวันที่ 16 17 18 ตุลานี้นะคะ ตัวที่ท่านเน้นที่หน้าจอนี่คือโคลังซาเจ้าดีพยักเซนเลียมหรือว่าโดเก้าห้านะคะที่เงินรางวัลกันที่1ล้าน1แสน2หมื่นบาทนะคะ สวัสดีค่ะพี่บ้าวค่ะสวัสดีค่ะน้องมาจากที่มันชัยวัวชนแดนใต้นะคะ
นี่ครับ
ไม่ทราบว่าพี่บ้าวชื่ออะไรคะ
ผมชื่อจูครับ
น้องบ้าวอะครับ
ตอน
มาจากขายโคไหนคะน้อง
ขายกู้กับนั่นน้องมันเต้ครับ
ขายโคกับนั่นน้องปันแต่นะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
คือหลังจากเจ้าลีประยักเต้นเลี้ยงครับไอดอกกามา
หรือว่า หรือว่าดอกเก้าห้านะคะ ดอกเก้าห้าอายุกี่ปีแล้วคะ
เจ็ดปีครับ
น้องเขาเป็นทายาทตัวในสาบไม้
ไม่ครับ
ไม่สาบนะคะน้องเขาบ้านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
จ้องกลางครับ
สองครั้งล่าสุดได้ชนะได้มา
ผมหวังครับ
จมว่างครับ
ชนะที่สมหวังวันนั้นชนนานไหมคะที่สมหวัง
ก็ทำทิพนาทีครับ
สามสิบนาทีได้ทางชนของเขาแบบไหน
ก็จนเก่งเร่งเรื่อยๆครับ
ชนแข็งแรงชนเรื่อยๆนะคะ วันชนนี่ใช้ข้อเดิมเข้าต่อ
เข้าเดิมครับ
ข้อเดิมนี้เลยนะคะ มีไส้ดอนไหมคะ ดอกเกาฮา
จดกับสมบูรณ์ครับ
มีไส้ดอนไหม
ไม่ครับ
ไม่ดอนจำควานไหมพี่
ก็ไม่ครับทุกคนครับ
ทุกคนเข้าได้ถ้ามันน้องนี่เข้าได้ไหม
ได้ครับ
ได้ กับคนยิ่งนี่ดอกเกาห้าชอบไหม
<laughs>
ฝ่าเดินอยู่วันกิโลได้พี่
แปดลูกครับ
แปดโลนะคะ เริ่มเบาเริ่มพ้อนยัง
ยังครับ
ยังนะคะ ติดโครอบนี่มาน้องเขาซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
อ่าเต็มเต็มร้อยครับ
เต็มร้อย ถ้าเขาเรียกชนต่อเช้าได้ไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะคะ อยากให้ฟ้ากถึง FC ผู้ติดตามของดอกเก้าห้าสักนิดนึงค่ะ
กวางตึงเอฟทีดู
ฝากถึง FC ครับ
เออ
มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะ ให้น้องเขาออกเบี้ยใช้รับขายขอขอบคุณสำหรับข้อมูล ครั้งหน้าเยี่ยมของทีในภาคสมาชิกก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ